ทีนี้ เหตุผลอะไรเราจะต้องมาฟังคำพระศาสดา และเมื่อฟังคำพระศาสดาแล้วมีประโยชน์อะไร อยากจะให้ทราบในสองประเด็นนี้ นะ เหตุผลอย่างหนึ่ง อาตมาอยากจะอ่านพระสูตรให้ พวกเราได้ทราบนะ ในพระสูตรนี้จะบอกเหตุผลนะ ที่ทำให้เราต้องตระหนักว่า เราจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมารู้คำพระศาสดา เพราะว่าพระองค์บอกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ย จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเหลือน้อยมาก ความน้อยความมากเนี่ยพระองค์ เอาเล็บพระองค์เขี่ยเศษดินขึ้นมานะครับ และพระองค์ก็บอกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจุติคือตายจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ยได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยมีน้อยคือแค่เศษดินปลายเล็บ โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว นะกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า ตรัส พูดถึงมนุษย์สามรอบรอบแรก ไปนรก รอบที่สอง นะ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เท่ากับเศษดินปลายเล็บเหมือนกัน ส่วนดินแม้เท่ากับดินในมหาปฐพีไปเกิดในเดรัจฉาน รอบที่สาม สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วได้กลับมาเกิด ไปเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่า เท่ากับว่ามนุษย์ทั่วทั้งโลกธาตุเนี่ย หลังจากตายแล้ว <coughs> ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเท่ากับสองเศษดินปลายเล็บ หลุดไปเป็นเทวดาเท่ากับหนึ่งเศษดินปลายเล็บ ที่เหลือเท่ากับสามดินในมหาปฐพีเนี่ยไปสู่นรก หนึ่งก้อนเดรัจฉานหนึ่งก้อนแล้วเฉลี่ยสามคตินรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเป็นจำนวนมากมหาศาล ซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ อันนี้จึงเป็น เหตุปัจจัยที่ เอ๊ะแล้วเราจะแก้ยังไง ดังนั้นเราหลังจากตายแล้วเนี่ยเรามักจะคิดเองว่าเราทำบุญสุนทานกันมามากพอแล้ว เราคงได้เกิดเป็นมนุษย์อีก รู้สึกว่าเราจะคิดเอง หรือเราจะฟังคนนั้นคนนี้มาแต่ถ้าฟังตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธศาสดาของเราแล้ว เปอร์เซ็นต์น้อยมากเหลือเกินที่เราจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนะ